สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับ teacher จันทิมาพรอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ teacher ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้กันนะคะในหัวข้อเรื่องอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาบทเรียนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ จากคาบที่แล้วนะคะ จากในคาบที่แล้วที่เราได้เรียนกันไปในเรื่องของอวัยวะภายนอกของสัตว์ใช่ไหมคะ สัตว์ก็จะมีมากมายหลายชนิด สัตว์แต่ละชนิดก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์ค่ะ และร่างกายของสัตว์ก็จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าอวัยวะ โดยสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีรูปร่าง ลักษณะหรือโครงสร้างที่แตกต่างกันนะคะ ค่ะ และ อวัยวะภายนอกของสัตว์แต่ละชนิดก็จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ teacher นะคะก็จะนำลักษณะภายนอกของยีราฟมาให้เด็กๆทบทวนความรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะยีราฟนะคะก็จะใช้ปากในการกินอาหารนะคะ แล้วก็จะใช้จมูกนะคะในการดมกลิ่นและหายใจ จะใช้หูในการรับฟังเสียงต่างๆนะคะ และจะใช้ขาและเท้านะคะในการเดินวิ่ง แล้วก็รับน้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็ จะมีผิวหนังนะคะในการปกคลุมร่างกายนั่นเองค่ะ ค่ะและเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะคะ เรามาลับสมองก่อนเรียนกันนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ โจทย์ถามว่าอวัยวะใดของแมวทำหน้าที่หายใจ อวัยวะใดของแมวทำหน้าที่หายใจ กอไก่ตา ขอไข่ปาก คอควายจมูก ห้าวินาทีนะคะ เด็กๆช่วย teacher หาคำตอบเลยค่ะ ได้คำตอบไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะตอบจมูกนะคะ เพราะว่า จมูกนั้นมีหน้าที่ในการหายใจนะคะ ยอดเยี่ยมกันเลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สองนะคะ โจทย์ถามว่า อวัยวะใดของแมวทำหน้าที่ในการกินอาหาร ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะ อวัยวะใดของแมวทำหน้าที่กินอาหาร กอไก่ตา ขอไข่ปาก คอควายจมูกค่ะ ช่วย teacher หาคำตอบนะคะ เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ตอบปากนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ปากนะคะก็จะทำหน้าที่ในการกินอาหารนะคะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อที่สามนะคะ โจทย์ถามว่าอวัยวะใดของแมวทำหน้าที่ในการฟังเสียงต่างๆ ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะ อวัยวะใดของแมวทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆ กอไก่หู ขอไข่ปาก คอควาย จมูกค่ะ อ่า เด็กๆช่วย teacher หาคำตอบนะคะ ตอบข้อไหนคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ตอบกอไก่หูนะคะ ถูกเก่งมากๆเลยค่ะ หูก็จะทำหน้าที่ในการรับฟังเสียงต่างๆนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของเราในวันนี้กันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ค่ะ สัตว์ในท้องถิ่นของเรานะคะ ก็จะมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ และสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีโครงสร้างหรือส่วนต่างๆเนี่ยที่มีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ เราสามารถที่จะจำแนกประเภทของสัตว์นะคะ ตามอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก็จะมีแมว ช้าง สิงโตนะคะ แมวช้างและสิงโตนะคะ ก็จะมีสี่ขา แมวช้างและสิงโตเนี่ยก็จะใช้ขานะคะในการเคลื่อนที่ ลักษณะการเคลื่อนที่ของแมวช้างและสิงโตนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่โดยการวิ่งและก็การเดินนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูกบกันนะคะ สัตว์ชนิดถัดไปกบนะคะ กบนะคะก็จะใช้ขานะคะในการเคลื่อนที่ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกบนะคะ เราจะเรียกว่ากระโดดนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสัตว์ชนิดถัดไปนะคะ นั่นก็คือปลาค่ะเด็กๆ ปลานะคะก็จะใช้ครีบนะคะ ในการเคลื่อนที่ ลักษณะการเคลื่อนที่ของปลานะคะ เราก็จะเรียกว่าว่ายน้ำค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ นั่นก็คือนก นกนะคะก็จะใช้ปีกนะคะ ในการบินนะคะ โอเค และต่อไปนะคะ นั่นก็คือจะเป็นงูนะคะ เด็กๆ งูนะคะก็จะใช้อวัยวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อนะคะ งูก็จะใช้กล้ามเนื้อนะคะ และลักษณะการเคลื่อนที่ของงูนะคะ เราก็จะเรียกว่าเลื้อยค่ะ ค่ะ เรามาดูสัตว์ถัดไปนะคะ นั่นก็คือเต่านะคะ เต่าเนี่ยค่ะก็จะใช้ขานะคะในการเคลื่อนที่ ลักษณะการเคลื่อนที่ของเต่านะคะ เราก็จะเรียกว่าการคลานนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ในการอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่แล้วเด็กเดี๋ยวเด็กๆลองมาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันอีกครั้งนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ โจทย์ถามว่ากระต่ายเนี่ยใช้อวัยวะใดในการกระโดดคะ กระต่ายใช้อวัยวะใดในการกระโดด กอไก่ปีก ขอไข่ครีบ ขา อืม เด็กๆลอง นึกสิคะว่ากระต่ายเนี่ยใช้อะไรในการกระโดด ได้คำตอบแล้วไม่ใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยค่ะ ตอบขอควายนะคะ เก่งมาก กระต่ายจะใช้ขาในการกระโดดนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่สอง ปลาใช้อวัยวะใดในการว่ายน้ำ ปลาใช้อวัยวะใดในการว่ายน้ำ กอไก่ปีก ขอไข่ครีบ ขอควายขา เด็กๆคิดว่าปลาใช้อวัยวะใดในการว่ายน้ำเอ่ย เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ตอบครีบนะคะ เก่งมากๆ ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามนะคะ เสือใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่ เสือใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่ กอไก่ปีก ขอไข่ครีบ ขอควายขาและเท้า ได้คำตอบไหมคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ตอบคอควายนะคะ ขาและเท้า เก่งมากๆค่ะ มาดูข้อที่สี่นะคะ กบ ใช้ขาและเท้าในการเคลื่อนที่ในลักษณะใด ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะ กบใช้ขาและเท้าในการเคลื่อนที่ในลักษณะใด กอไก่บิน ขอไข่กระโดด คอควายคลาน ได้คำตอบไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ตอบขอไข่นะคะ ก็คือกระโดด เก่งมากๆ ต่อไปเรามาดูข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ โจทย์ถามว่า สัตว์ เอ ไม่มีขา ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ มีเกล็ดปกคลุมผิวหนัง สัตว์ เอ คือสัตว์ข้อใด ฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนะคะ สัตว์ เอ ไม่มีขา ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ มีเกล็ดปกคลุมผิวหนัง สัตว์ เอ คือสัตว์ข้อใด กอไก่งู ขอไข่เต่า คอควายปลา เด็กๆคิดว่า สัตว์ เอ คืออะไรคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ตอบกอไก่งูนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันอีกครั้งนะคะ ค่ะ เรามาสรุปความรู้ในหัวข้อเรื่องอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ เด็กๆ เรามาดูอวัยวะแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือขา สัตว์ที่ใช้ขานะคะในการเคลื่อนที่นะคะ ที่ใช้ในการเดินวิ่งนะคะ ก็เช่น สุนัข แมว เป็นต้นนะคะ และสัตว์นะคะที่ใช้ขาในการกระโดดนะคะ เช่น กบ กระต่ายนะคะ เป็นต้น และสามนะคะ สัตว์ที่ใช้ขาในการคลานนะคะ ก็คือเต่านะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่อันที่สองนะคะ ก็คือปีกนะคะ สัตว์ที่ใช้ปีกในการบินนะคะ ก็เช่นนก ผึ้ง ผีเสื้อนะคะ ต่อไปมาดูหัวข้อที่สามนะคะ สัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อนะคะ ในการเลื้อยนะคะ เช่นงู และสัตว์ที่ใช้ครีบในการว่ายน้ำนะคะ ก็คือปลาค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ และเด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นมันก็จะมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อที่จะให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนะคะ เช่น ปลาก็จะมีครีบเป็นแผ่นใช่ไหมคะ ใช้สำหรับว่ายน้ำ แมวก็จะมีขาสี่ขาและก็มีเท้าที่ใช้สำหรับเคลื่อนที่ งูเนี่ยก็จะใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่นะคะ การเคลื่อนที่ของงูก็จะเรียกว่าเลื้อย ส่วนผีเสื้อเนี่ยก็จะมีปีกที่ใช้สำหรับในการบินนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ ในเรื่องของอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ เด็กๆคะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันด้วยนะคะ และเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดนะคะ ส่งมาให้ teacher ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พว สัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ด ไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ